นี่เราอยู่บนเรือครับทุกคน ตอนนี้เอารถมาจอดที่เรือแล้ว เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนะ จอดกันตรงนี้ เดี๋ยวจะขึ้นไปข้างบน เราอยู่บนเรือนะครับ ตอนนี้เรือเฟอร์รี่ที่จะข้ามไปที่เกาะสมุยนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนเลย รถจอดตรงนี้นะ จอดชั้นล่างนะครับ เดี๋ยวขึ้นมาข้างบน ดูก่อนว่ามีที่ไหนบ้าง ตรงไหน อยู่ตรงไหนกันเอ่ย อยู่ตรงไหนกันเอ่ย Hello everybody.